สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ยายหนูคนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้านะคะ พี่น้อง มื้อนี้ยายหนูพาพี่พาน้องมากินต้มจืดค่ะพี่น้อง ต้มจืดหัวไชเท้านะคะ ใส่แครอท ใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เห็ดหอมค่ะ หม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง เมื่อกี้นี้ยายโทรศัพท์ยายหล่น ยายก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเตรียมเครื่องนะคะ ทุกอย่างก็ร่วมกันอยู่ในหม้อนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ยายก็ใส่เกลือค่ะพี่น้อง ทุกอย่างยายใส่ร่วมกันไป ยายใส่เกลือค่ะพี่น้อง พุ้นนะ หัวไชเท้านะคะ ใหม่ๆ สดๆ ค่ะ ใส่แครอท ใส่เห็ดหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่นี่แหละค่ะ หมูสามชั้นค่ะ โอ้ มาเด้อค่ะพี่น้องจ๋านะคะ มากินนั่นต้มจืดบ้านยายหนูเด้อจ้าพี่น้องจ๋านะคะ หม้อบักใหญ่ค่ะมื้อนี้ ทำด้วยใจนะคะ ไม่ใส่ชูรสนะคะ <laughs> ทุกอย่างค่ะพี่น้อง ใส่เกลือเข้าไปค่ะ หอมห่วยห่วยค่ะ นะคะ พุ้นนะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินต้มมันจืดบ้านยายหนูจ้า เป็นหม้อเลยค่ะ ต้มหม้อใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง กินหลายคนค่ะ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าหมูจะเปื่อยค่ะพี่น้อง หอมหอมค่ะ หอมเห็ดหอม ต้มจืดนี่เฮาบ่จำเป็นต้องไปใส่ซีอิ๊วขาวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันดำค่ะ น้ำมันนะ นี่ถ้าเฮาใส่เกลือนะคะ มันก็สิน้ำใส แล้วก็มีความมันจากหมูค่ะพี่น้องพุ้นนะ บางคนเขาเจ้าอาจสิใส่น่องไก่นะคะ น่องไก่ ปีกไก่ ใส่โครงไก่ แต่ว่ายายใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องจ๋านะคะ กินแล้วก็สิเป็นหมูคือยายนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋านะคะ <laughs> กินให้มันอ้วนค่ะพี่น้อง บ่แม่นกินให้มันผอมค่ะ เขาเจ้าว่าอ้วนละดี พีละงามเพิ่นว่าเนาะ ผอมบ่ดีเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มา มาจ้า มา มากินต้มจืดบ้านยายหนูจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ โอ้ย หอมคักพี่น้อง หอมห่วยห่วยค่ะ จะเป็นหอมคักเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ค่ะ ก่อนเฮาสิกิน เฮาจั่งใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะ ต้นหอมผักชีเข้าไปพี่น้อง ตอนนี้เฮาตุ๋นแค่เครื่องมันทุกอย่างค่ะ ร่วมกันค่ะพี่น้องจ๋า พุ้นนะ โอ้ย เดือดปุกๆ ค่ะพี่น้อง หอมหอมอีหลีค่ะ อยากให้พี่ให้น้องนะ ได้กลิ่นหอมต้มจืดยายค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ส่งความหอมออกไปทั่วทุกบ้าน <laughs> ภูมิใจค่ะ ฝีมือยายหนูค่ะพี่น้องจ๋านะคะ การเฮ็ดกับข้าว บ่ได้คุยกับพี่น้อง บางอย่างก็แซ่บ บางอย่างก็บ่ค่อยแซ่บปานใดค่ะ ก็คือเฮ็ดกินเจ้าของนะคะ นี่นะคะ ยายซิมเบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้แซ่บอีหลีค่ะ คอนเฟิร์มค่ะ <laughs> แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บ บ่ได้โม้นะคะ แล้วก็บ่ได้คุยค่ะ ฝีมือค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดหอมนี่ก็หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมได้หอมดีค่ะพุ้นนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซดต้มจืดฮ้อนๆ นี่มันฟินแท้เด้ค่ะพี่น้อง มันสิแบบเฮ็ดให้เฮาแบบว่าร่างกายเฮาเนาะ บางคนเขาเจ้าอาจสิเลือดน้อยเลือดจาง อาจสิเฮ็ดให้หนาวอีหยังประมาณนี้ แต่ว่าซดน้ำต้มจืดฮ้อนๆ อุ่นๆ เข้าไปนี่ ร่างกายเฮาสิกะอบอุ่นค่ะพี่น้องนะคะ กินแล้วก็มีความสุขในการกินค่ะพี่ค่ะน้องนะคะ นี่ล่ะค่ะ ต้มจืดหม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋านะคะ บางทีนะพี่น้องจ๋า เวลายายอัดคลิปนะ มันก็สิมีเสียงนกเสียงหมาแหน่นิดนึงค่ะ มื้อนี้ก็มีเสียงนกมารบกวนค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านยายเลี้ยงนกเลี้ยงหมาค่ะ มีฮอดหนูค่ะ มีหมดทุกสัตว์เลี้ยงค่ะพี่น้อง เมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกเขานะคะ เลี้ยงไว้ค่ะ เพื่อความสุขเวลาเฮาไปเบิ่งไปเล่นนำเขา นี่ลิงโก้นี่คงสงสัยสิหิวข้าวค่ะพี่น้องนะคะ สงสัยได้กินกับข้าวยายแน่นอน แม่นบ่พี่น้องว่าบ่ <laughs> บ่แม่นดอกค่ะ ยายก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ลิงโก้เขาหิวข้าวค่ะ บ่ทันได้เอาข้าวเอาหยังให้เขากินนะคะ ลาถ้าบ่อยากให้เขาฮ้องลิงโก้นะ มันต้องไปนั่งเล่นนำเขาค่ะพี่น้อง ถ่ายรูปเขา ลูบหัวเขา เล่นนำเขา เว้านำ เมาะๆ แมะๆ จั่งซั้นค่ะ สิบ่มีเสียงค่ะพี่น้อง น่ารัก คุ้นเคยเฮา แล้วก็เอาเขามาเล่นในบ้านนี่ ก็สิบ่มีเสียงค่ะพี่น้อง เว้าไปละบัดพี่น้องจ๋านะ ถึงสัตว์เลี้ยงค่ะพี่น้อง นี่ละความฮักความเมตตานะคะ ต่อสัตว์เลี้ยงกันพี่น้องนะคะ บ้านใดเขาเจ้าก็ฮักคือกันกับบ้านยายนะคะ ยายก็ฮักสัตว์เลี้ยงพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหมา บ่ว่าสิเป็นนกนะคะ บ่ว่าสิเป็นสัตว์เลี้ยงป่า ส่วนพี่ส่วนน้องค่ะพี่น้อง เข้าเรื่อง มากินต้มจืดค่ะ นะคะ ต้มจืดแซ่บๆ ค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ทำด้วยใจใส่ด้วยทุกอย่างลงไป โอ้ย เสียงประลงประเลงเชงชางค่ะพี่น้อง นี่ละครัวยายหนู จะประมาณนี้ละค่ะ สิบ่มีความเงียบสงบค่ะพี่น้องจ๋านะคะ นี่ค่ะ ถ้าแมสซี่ตื่นนี่แมสซี่ก็เสียงดังค่ะพี่น้อง ต้มจืดสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องจ๋านะคะ มา มาจ้า มากินต้มจืดบ้านยายค่ะพี่น้อง หม้อบักใหญ่ค่ะ หอมห่วยๆ ค่ะ รสชาตินี่อย่าให้พูดถึงค่ะ แซ่บหลายอีหลีค่ะ ทุกอย่างนะคะ มา มาจ้า มากินต้มจืดจ้า ต้มจืดหัวไชเท้าใส่แครอทใส่เห็ดหอม แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บเนาะ โอ้ย กลิ่นหอมหวนชวนไปรับประทานจริงๆ ค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ แซ่บหลาย แซ่บหลายค่ะพี่น้อง โอ้ คุณนะ หอมห่วยห่วยอยู่นะคะ นะคะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า มาจ้ามา คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องจ๋า ชวนพี่ชวนน้องมากินต้มจืดบ้านยายหนูค่ะนะคะ ต้มจืดหัวไชเท้าใส่เห็ดหอมใส่หมูสามชั้น แล้วก็ใส่แครอทค่ะพี่น้อง ทุกอย่างเฮาเติมลงไปได้ค่ะนะคะ ยายกะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าแชนแนลด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ คลิปนี้กะไปละค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณอีกที่หนึ่งสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ